เรากำลังพูดถึงเรื่องความสงบ ซึ่งมันคือช่องว่างระหว่างสองความคิด โบราณกล่าวว่า ขอให้มีความรู้สึกดีขณะทำสิ่งใดๆ การค้นพบความสงบภายใน ให้จินตนาการฉากที่คุณต้องไปขึ้นรถไฟและคุณกำลังจะไปไม่ทันรถ เมื่อมีคนบอกคุณว่าโอ้สงบหน่อยก็ได้ คุณอาจจะคิดถึงภาพคุณกำลังเดินช้าๆ เข้าไปในสถานีรถไฟแล้วก็เดินขึ้นรถไฟ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังพูดกัน สิ่งนั้นมันน่าตื่นเต้นมาก มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก คุณต้องไปขึ้นรถไฟและคุณกำลังจะตกรถ คุณก็ควรจะวิ่ง ลองนึกภาพที่คุณกำลังจะวิ่งวิ่งอย่างเร็วมาก ถ้าคุณเห็นคนรู้จัก คุณก็จะไม่หยุดทักทายพูดคุยกับพวกเขา และขณะเดียวกันนั้น บางครั้งสิ่งนี้ก็เริ่มวิ่ง นั่นคือจิตใจ ความคิด และในการวิ่งนั้นคุณก็มองเห็นบางสิ่ง นั่นก็คือโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นอุบัติเหตุไม่ได้เกิดขึ้นในขณะที่ร่างกายของคุณกำลังวิ่ง หรือเมื่อคุณกำลังทำอะไรเร็วๆ แต่อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเมื่อมีความไร้สาระในจิตใจทำงานรวดเร็วมาก และโดยปกติมันจะเร็วมาก มันก็จะไม่ดี โอเค เมื่อมันเร็วมากมันก็ไม่ดี อีกด้านหนึ่งคือทางบวก ซึ่งจะมีจังหวะที่ช้าลงมาก นั่นคือความสงบที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ มันคือช่องว่างระหว่างสองความคิด ฉันสร้างความคิดหนึ่งขึ้นมา จากนั้นก็อีกความคิดหนึ่ง และช่องว่างระหว่างสองความคิดนี้ก็คือความสงบนั่นเอง สิ่งนี้ก็เหมือนการสร้างความคิดไม่ดีขึ้นมา แล้วก็มีความคิดที่ไม่ดีตามมา ไม่มีช่องว่างเลย มันเกิดติดๆกันเลยใช่ค่ะ มันตามกันมาติดๆ ความเครียดจึงถูกสร้างขึ้นอย่างมากมาย และคุณก็สร้างความวิตกกังวล แล้วก็คิดว่าตัวเองกำลังทำอะไรหลายอย่าง แต่จริงๆแล้ว คุณกำลังทำในสิ่งต่างๆปั่นป่วน และคุณก็อารมณ์เสียมากขึ้น หงุดหงิดมากขึ้น ความสร้างสรรค์ก็ลดลงไปด้วย ดังนั้นมันจึงสำคัญมาก เหมือนกับที่เราพูดว่า ขณะที่ทำ ขอให้มีความรู้สึกดีๆ เหมือนโบราณพูดไว้ว่า ขอให้มีความรู้สึกดีๆ ในขณะทำสิ่งใดๆ